To three. Watch his feet right there. He gets that hesitation just to get him off balance.
ไม่รู้มันเรียกอะไรแต่มันเป็นลักษณะเหมือนเชอะเขามอง shot clock แล้วเขาย่องใช่ไหมมันย่องอย่างนี้ย่อง สมมติเราเลี้ยงเงี้ยมันก็จะจังหวะได้ว่าเราเลี้ยงซ้ายเดินอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตอนจังหวะสุดท้ายที่เขาจะเล่นนั่นคือเขาเซตครึ่งจังหวะใช่ไหมมันเป็นสมมติเราเดินมาเหมือนเดินแล้วพอจะเล่นมันเลยเป็นอย่างนี้ ทีนี้ในจังหวะแบบเนี้ยเอเมนที่เป็นคนป้องกันใช่ไหมเขาก็รู้แหละว่าเรา changing speed แล้ว แต่จังหวะที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยคือเขาใช้มือเนี่ยพลิกขึ้นมาเพื่อจะ swipe แขนที่เขา handshake ด้วย มันเลยออกมาเป็นแบบ อย่างเงี้ยไงคือคนป้องกัน เอ็น บี เอ อ่ะคือเขาก็รู้อยู่แล้วว่า แบบนี้คือเชทำเชก็มีเคาน์เตอร์อีกยกตัวอย่างเช่น สมมติจังหวะแบบนี้ มาเสร็จปุ๊บพอจังหวะปึ้มไปอย่างนี้เอเมนเขาก็จะต้อง cut ใช่ไหมจังหวะเนี้ยเชก็ bump สมมติเขาเหลือห้าวิเชย่องมาก่อนย่องมา ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเป็นไงทุกคนคิดว่าผมวิเคราะห์ถูกไหมอย่าลืมนะครับ ตั้งชื่อท่าให้เราด้วย เราจะได้เอาไปทำท่าต่อไป